ครับพี่น้อง มื้อนี้ผมสิมาปลูกผักปังเด้อพี่น้อง ผักปังก็ปลูกง่ายๆ ครับ เฮาบ่ต้องไปปลูกเลิกครับผักปัง ให้ระบบฮากมันอยู่ข้างเทิงแหละ เพราะว่ามันเป็นหน้าฝนครับพี่น้อง นี่ครับ ปลูก คุณประโยชน์ของเพิ่นก็เป็นพืชสมุนไพร เพิ่นบอกว่าป้องกันมะเร็งครับพี่น้อง นะครับ หลายคนก็บอกว่าถ้าไผเป็นโรคกระเพาะเนี่ยก็กินก็ได้ครับพี่น้อง มันสิไปลื่นเฮ็ดให้ลำไส้เฮาบ่ระคายเคืองครับพี่น้อง ง่ายๆ ครับพี่น้อง นี่ปลูกนะครับ เมื่อก่อนนี่ฮ้านตัวนี้ก็เป็นฮ้านของบักบวบหอมครับพี่น้อง ฮะนี่ในเมื่อบักบวบมันเบิดอายุแล้ว ผมก็สิปลูกผักปังต่อครับพี่น้อง นะครับ ผักปังเนี่ยก็ปลูกง่ายๆ พี่น้องเนี่ย ปลูกครั้งเดียวก็เก็บได้หลายเทื่อครับ ได้หลายครั้ง นี่ครับ อันนี้ก็เอาเชือกมามัดให้เพิ่นขึ้นฮ้านอีกเทื่อนึงครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆ ครับผม นะครับ ครับ เพราะว่าผักปังในเพิ่นสิท้าวเครือไปไกลนะครับพี่น้อง นะครับ เฮาบ่ต้องไปปลูกถี่ครับ แต่งั้นนะเพิ่นสิเปือใบครับพี่น้อง นะครับ นี่ครับ อันนี้เป็นผักปังขาวเด้อพี่น้อง เป็นผักปังขาว เฮาก็บ่ต้องขุดเลิกครับพี่น้อง นะครับ ให้มันกบแล้วระดับฮากมันก็พอนะครับ สำหรับยามฝนเนี่ย เฮาบ่ต้องไปปลูกเป็นหลุมเด้อพี่น้อง ต้องเฮ็ดนูนๆ ขึ้นมาครับผม นี่ครับ อันนี้เฮาก็มัดเครือเพิ่นให้เพิ่นขึ้นค้างครับพี่น้อง อันนี้ก็แล้วแหละครับพี่น้อง นะครับ แล้วก็มาปลูกอีกต้นหนึ่งครับพี่น้อง ปลูกง่ายๆ ครับ แล้วก็กินได้นานๆ พี่น้อง เพิ่นมีประโยชน์นะครับ ก็เฮ็ดได้หลายเมนูครับพี่น้อง อันนี้ลวกจิ้มแจ่วก็ได้ครับผม กินกับลาบกับก้อยครับพี่น้อง นี่ครับ เอาถุงพลาสติกออกแล้วก็เอามาวางใกล้ๆ ฮ้านเพิ่นนี่ครับ แล้วก็กบพี่น้อง กบ ปลูกยามฝนเนี่ยบ่ต้องให้มันเป็นแอ่งเด้อครับเด้อ เดี๋ยวฮากมันสิเน่าพี่น้อง ง่ายๆ ครับผม แล้วก็ปลูกอีกต้นนี้ครับผม